สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า รัฐบาลทหารเมียนมาฝ่าฝืนการหยุดยิงที่ผูกขาดกับจีนซ้ำแล้วซ้ำเล่า กลุ่มพลาดอนภาพทางตอนเหนือของรัฐฉานอ้างว่ารัฐบาลเผด็จการทหารกำลังละเมิดข้อตกลงหยุดยิงที่มีนายหน้าจีนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วโดยการใช้ปืนใหญ่และโจมตีทางอากาศต่อเป้าหมายพลเรือน พันธมิตรตกลงที่จะหยุดยิงในคุนหมิงเมื่อ 10 และ 11 มกราคม ซึ่งเกี่ยวข้องกับการยุติการรุกค่ายรัฐบาลและรัฐบาลทหารให้คำมั่นว่าจะไม่ทำการโจมตีปืนใหญ่และการโจมตีทางอากาศทั่วภาคเหนือของรัฐฉาน เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมากองทัพปลดแอกแห่งชาติตะอาง ของกลุ่มพันธมิตรได้ร่วมรายงานการยิงและการโจมตีทางอากาศต่อเป้าหมายของพลเรือนในอาณาเขตของตนเองในเมืองน้ำซาน น้ำตู จอกเม และลาเซียว ทางตอนเหนือของรัฐฉานและเมืองโมโกเกะ ในเขตมันดาเล นับตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา เมื่อวันเสาร์กองทหารของรัฐบาลจากกองพันที่ 501 และ 502 โจมตีกองกำลัง TNLA ที่ฐานยอดเขาในเมืองเหยียนซานเย เมืองจอกเม ซึ่งก่อให้เกิดการสู้รบนานถึง 2 ชั่วโมง กลุ่มดังกล่าวอ้าง TNLA นั้นกล่าวว่าได้ถอยออกจากฐานทัพเพื่อปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงและเพื่อหลีกเลี่ยงการทำร้ายพลเรือน เมื่อวันเสาร์รัฐบาลทหารนั้นกล่าวโทษสื่อที่มีการกล่าวอ้างคำรายงานของกลุ่มพลดอนภาพอันเป็นเท็จ โดยระบุว่าหน่วยงานเหล่านี้สนับสนุนผู้ก่อการร้ายด้วยการเผยแพร่ข่าวปลอม ความคืบหน้า ทหารพม่ากว่า 100 นายยอมมอบตัวต่อกองทัพอารักันหลังละทิ้งฐานทัพ ทหารเผด็จการกว่า 100 นาย รวมทั้งผู้บัญชาการทางยุทธวิธีได้ยอมจำนนต่อกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ยะไข่ ซึ่งก็คือกองทัพอารักันที่กำลังต่อสู้กับรัฐบาลยะไข่ทางตะวันตกของเมียนมา พวกเขาละทิ้งฐานบัญชาการทางยุทธวิธีบนยอดเขาในเมืองลาเตดวงเมื่อวันอาทิตย์ หลังจากการถูกโจมตีด้วย AA และยอมจำนนเมื่อเช้าวันจันทร์ตามการระบุของผู้อยู่อาศัยในท้องถิ่นใกล้กับ AA ผู้บัญชาการทางยุทธวิธีและเผด็จการทหารมากกว่า100นายหลบหนีไปในขณะที่ AA นั้นกำลังเตรียมโจมตีหลังจากปิดล้อมฐานทัพแล้วพวกเขายอมจำนนในวันรุ่งขึ้นเนื่องจากไม่สามารถหลบหนีกองทหาร AA ที่ไล่ตามพวกเขาได้แหล่งข่าวบอกกับอิรวดีมีรายงานว่าทหารที่เข้ามอบตัวแล้ว อยู่ในสังกัดกองพลทหารราบเบาที่ 22 กองทหารเมียนมาประจำการอยู่ที่ฐานทัพบนยอดเขาที่เรียกว่ายายโซชวงนับตั้งแต่การปะทะปะทุขึ้นระหว่างกองทัพอารักันและกองทัพ ในช่วงปี 2562 AA กล่าวเมื่อวันอาทิตย์ว่าพวกเขาจะติดตามทหารเผด็จการที่หลบหนีออกจากด่านหลังจากการโจมตี ฐานรัฐบาลเผด็จการกว่า100นายที่ประจำการอยู่บนเนินเขาเล็กๆใกล้กับฐานบัญชาการยุทธวิธีเยโซชวงก็ละทิ้งที่มั่นของตนเองเช่นกันความคืบหน้ากองทัพอารักันประกาศชัยชนะในเมืองปลัดเวรัฐชินของเมียนมากองทัพอารักันหรือ AA ซึ่งมีฐานที่มั่นอยู่ในรัฐยะไข่อ้างว่าได้เข้าควบคุมเมืองปลัดเวในรัฐชินที่อยู่ใกล้เคียงอย่างสมบูรณ์ หลังจากยึดฐานยุทธศาสตร์และศูนย์บัญชาการของรัฐบาลเผด็จการทหารทั้งหมดหลังจากการสู้รบอย่างยาวนาน2 เดือน การรุกพื้นที่เริ่มขึ้นเมื่อ 13 พฤศจิกายนได้ยึดตำแหน่งของรัฐบาลเผด็จการทางทหารทั้งหมด 24 ตำแหน่งในเมืองปลัดเวเมื่อวันอาทิตย์ซึ่งรวมถึงกองบัญชาการกองพันทหารราบเบา 289 ซึ่งเป็นที่ที่นายพลจัตวาเผด็จการทหารควบคุมฐานทัพทั้งหมดในเมืองด้วย AA ระบุสำนักงานใหญ่แห่งนี้ยังเป็นฐานการขนส่งสำหรับด้านของทหารทุกแห่งบริเวณชายแดนติดกับอินเดียและบังคลาเทศกองทัพชาติพันธุ์กล่าวเสริม กองทหาร AA ยังจับกุมนายพลจัตวาซินเมียวสเวหัวหน้าศูนย์บัญชาการปฏิบัติการ 19 หรือ MOC 19 ในรัฐมอญหลังจากที่กองกำลังของเขาพ่ายแพ้ในเมืองปลัดเวตามแหล่งข่าวที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ นายพลจัตวารายนี้ถูกจับกุมเมื่อวันศุกร์1 วันหลังจากที่เขาหนีจากการโจมตีของ AA จนถึงขณะนี้ AA ยังไม่เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับการจับกุมของเขา ขณะนี้อำนาจของการบริหารงานของรัฐบาลทหารได้ถูกกำจัดให้หมดไปจากเมืองปลัดเวแล้ว อย่างไรก็ตามได้เตือนประชาชนให้ระวังกองกำลังทหารของรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่อาจจะยังคงอยู่ในเมืองหลังจากหนีออกจากฐานทัพของตนเองความคืบหน้ากองทัพอารักันจับกุมนายพลเผด็จการของเมียนมาในรัฐชิน กองทัพอารักันชาติพันธุ์ยะไข่หรือ AA ได้จับกุมผู้บัญชาการกองบัญชาการปฏิบัติการทางทหารที่ 19 หรือ MOC 19 หลังจากการปะทะกันกับกองกำลังเผด็จการในเมืองปลัดเวรัฐชิน ผู้บัญชาการ MOC 19 พลจัตวา ซินเมียว สวย หลบหนีระหว่างการโจมตีของ AA ที่ฐานทัพทหารในเมืองปาลัดเว เมื่อวันพฤหัสบดี เขาถูกจับในวันรุ่งขึ้นตามแหล่งข่าว กองทหารรัฐบาลทหารและ AA ได้ต่อสู้กันในรัฐยะไข่ทางทิศตะวันตกและเมืองปาลัดเวที่อยู่ใกล้เคียงตั้งแต่สัปดาห์ที่ 2 ของเดือนพฤศจิกายน กองกำลังจาก MOC 19 ซึ่งประจำการอยู่ในเมืองเยของรัฐมอนถูกส่งไปสู้รบในเมืองปาลัดเว กองกำลังเผด็จการสูญเสียการติดต่อกับซินเมียวสเวระหว่างการโจมตีของ AA ในฐานบัญชาการของเขาที่กองพันทหารราบที่ 289 ซินเมียวสเวถูกย้ายไปยังกองบัญชาการปฏิบัติการทางทหารที่ 19 ซึ่งอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาตะวันออกเฉียงใต้จากฐานบัญชาการทางยุทธศาสตร์ยุทธวิธีของกองทัพเมียนมาในเมืองกุดไก่ทางตอนเหนือของรัฐฉาน ในปี 2565 เมืองกุดไก่ถูกยึดโดยกลุ่มพันธมิตรพระดอนภาพซึ่งเป็นกลุ่มทหารที่ประกอบด้วย AA กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติตะอางและกองทัพพันธมิตรประชาธิปไตยแห่งชาติเมียนมาหรือ MNDAA ความคืบหน้าทหารพม่าพ่ายแพ้กว่า 400 นายหนีไปยังอินเดีย กองทหารเผด็จการเมียนมามากกว่า 400 นายได้หลบหนีข้ามชายแดนไปยังอินเดียในช่วง 2 เดือนเพื่อหลบหนีการโจมตีของฝ่ายต่อต้านและได้ถูกส่งกลับไปยังรัฐบาลทันทีตามการระบุของพลเอกมาโนช ปานเดผู้บัญชาการทหารบกของอินเดีย กองกำลังต่อต้านชินและกองทัพอารักันได้ยึดที่มั่นของรัฐบาลทหารหลายแห่งใกล้ชายแดนอินเดียพลเอกปานเดแถลงข่าวเมื่อวันพฤหัสบดีว่าทหารรัฐบาลทหาร 416 นายข้ามชายแดนในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมพลเรือนบางคนที่หลบหนีการสู้รบไปหลบภัยในรัฐมิโซรัมและมณีปุระของอินเดียเช่นกันกองทัพอินเดียได้ส่งทหารเผด็จการทางอากาศกลับไปยังเมียนมาภายในไม่กี่วันเขากล่าว ในเดือนนี้ทหารรัฐบาลทหาร 104 นายละทิ้งค่ายชินเล็ดวาในเมืองปาลัดเวทางตอนใต้ของรัฐชินหลังจากที่ AA บุกยึด พวกเขาเข้าไปในรัฐมิโซรัมและมีรายงานว่าทหารอินเดียได้บินไปยังชิตเวเมืองเอกของรัฐยะไข่เมื่อวันพฤหัสบดีในช่วงปลายเดือนธันวาคมเจ้าหน้าที่รัฐบาลทหาร 151 นายได้หลบหนีออกจากค่ายในเมืองปาลัดเวหลังจากที่ AA ถูกจับตัวไปและมอบตัวให้กับตำรวจมิโซรัมหลังจากที่กองกำลังต่อต้านเข้ายึดชายแดนเรคาวดาเมื่อ 13 พฤศจิกายนและฐานทัพทหารในเมืองฟาลัมทหารรัฐบาลทหารมากกว่า 70 นายได้เข้าไปยังมิโซรัมพลเอกปานเดแสดงความกังวลเกี่ยวกับความมั่นคง บริเวณชายแดนและกล่าวว่ากองทัพอินเดียกำลังติดตามการพัฒนาอย่างใกล้ชิด